ผมดูไคจูฮาชิโกแล้ว feel เหมือนผมย้อนกลับไปดูโบโคโนฮีโร่อะคาเดเมียตอนนั้นเลยว่ะ นายนะก็เป็นฮีโร่ได้นะ รุ่นพี่ก็เป็นไคจู เอ้ย ผมหมายถึงกองกำลังป้องกันตัวเองได้นะครับ เพียงแต่ไคจูฮาชิโกเนี่ยจะเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นคนวัยทำงาน คนวัยกลางคนนะครับที่ยังคงครุ่นคิด เกือบจะยอมแพ้กับความฝันในวันๆไปแล้ว มันก็ลึกซึ้งอยู่นะครับ ดูแล้วก็ได้ตระหนักนะครับว่า กูมาทำอะไรตรงนี้อยู่วะทำไมผมไม่ไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้ ชีวิตจะได้เจริญเจริญนะครับ เฮ้ย ผมบอกเลยถ้าผมให้ rate ความ hype ความตื่นเต้นกับอนิเมะสปริง2024 แล้วก็ผมจะให้ไคจูฮาชิโกเป็นอันดับต้นๆนะครับผม ด้วยเรื่องราวอ่ะ 1. มันกินใจผม คุณภาพงานที่คุณภาพนะครับ งาน background เรื่องนี้ต้องบอกว่าละเอียดจัดๆนะครับ แต่ละซีนนี่คือเห็นแล้วเมื่อยมือแทน ที่สำคัญแอนิเมชันไคจูไม่ใช้ CG ด้วยนะครับผม วาดมือล้วนๆ งาน passion จัดๆดูแล้วเนี่ยอยากจะกราบแทบเท้า Production IG เดี๋ยวนี้เลย แล้วผมรอคอยที่จะดื่มด่ำกับสงครามกองอวยของเรื่องนี้อยู่นะครับ เห็นว่าเขามีประเด็นระหว่างเพื่อนวัยเด็กผู้เป็นรักแรกที่เรายังคงไล่ตามนะครับ กับน้องใหม่หัวทองทวินเทลแก่นเฟี้ยวซินเดอเรลแน่นอนครับว่า weeb อย่างผมเนี่ยก็ต้องน้องทวินเทลอยู่แล้ว รักแรกมันเก่าแล้วครับ ตัดใจเถอะครับก็ลองประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตบ้างครับนะลองของใหม่บ้างดีกว่า ก็ไม่รู้นะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวไททันหรือเปล่า ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปสอบเข้ากองกำลังป้องกันตัวเองใช่ไหมล่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยไคจูก็บุกนะครับดำเนินเรื่องราวต่อไปก็พบว่าไคจูเนี่ยก็คือมนุษย์ มนุษย์เนี่ยก็คือไคจู ซึ่งคาฟก้าเนี่ยที่แปลงร่างเป็นไคจูได้เนี่ยก็ได้เข้ากองกำลัง เพื่อใช้พลังไคจูนี้ในการปราบไคจู แล้วก็ค้นพบความลับของมวลมนุษยชาติใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้ ก็ขออย่าให้ผมเดาถูกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเดาได้แล้วมันจะดูไม่สนุกนะฮะ <laughs> ต่อจากนี้เป็นยังไงก็ต้องรับชมต่อไปครับ แต่ขอบอกได้เลยว่ามันน่าดูมาก